3M ครับ 3M เดี๋ยวไปส่องใกล้ๆเอาครับอุ้ยขนาดอยู่ ฝั่งทางนี้นี่ยังได้ยินเสียงลั่นครับ ฮิโน่ FM 3M ครับ ณัฐพลครับเนาะ วิ่งอ้อยครับ 3M ตัวแรง ส่วนมากก็เป็นรถวิ่งอ้อยหมดครับแถวนี้เนาะ มามีงานดินก็มาวิ่งด้วยกันครับ โอ้กี่อุ้มแล้วเนาะเนี่ยเนาะ ไม่ได้นับอุ้มด้วยครับ ดีว่าเป็นดินตับเนาะที่นี่เขาเรียกดินตับครับ กึ่งหินครับกึ่งหิน แต่ไม่ใช่หินครับตรงนี้ <laughs> กึ่งหินเฉยๆครับ อุ้ย36โชคนาวินอีกลำครับ สุดหล่อเนาะลำนั้น โอ้ยหล่อเหลือเกินครับลำนั้น ลำนั้นนี่ ไม่แน่ใจว่า26หรือว่า3ยี่เนาะ เมกาหมวกแก๊ปด้วยครับ เมื่อกี้ลืมโฟกัส36ลำนั้นนี่น่าจะเป็น ลูกชายเท่าแก่ครับขับเนาะ น้องเอ็มครับน้องเอ็ม เท่าแก่น้อยครับ โอ้ยังไม่เต็มอีกครับ <laughs> ลึกนะครับนี่ผมยืนอยู่ด้านบน พื้นที่พื้นเดิมเลยครับตรงนี้นี่เป็นป่าอ้อยเป็นอ้อยเนาะพื้นเดิมครับพื้นเดิมที่ผมยืนอยู่เนาะ ล็อกนี้นี่ยังไม่มีคน จับจองครับกำลังปักหมุดอยู่เนาะ เต็มครับ โอ้มีแต่รถแรงครับ โอ้ออกเสียงโอ้ออกเสียงหายเหมือนกันครับแหม โอ้ได้ย่ำคาร์ดลงไปช่วยกับเมื่อกี้เนาะยกล้อ <laughs> เสียงจะหมดครับ ช้าเพราะว่าดินแข็งเนาะ อู้ ดินแข็งครับ ต้องค่อยๆ ดึงขึ้นเนาะ โอ้ย ฟันนี่แหลมเปียบเลยพี่น้อง ฟังเสียงครับ ฟังเสียงบุ้งกี๋นี่ สะเทือนพื้นดินเลยครับ เอา เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินครับ คลิปจะยาวเกินเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วน สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ